เฮ้เฮ้สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Arnon in America เหมือนเดิมนะครับผม นะฮะ วันนี้อานนท์จะพาไปทำอะไรนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวขอสตาร์ทรถก่อน เดี๋ยววันนี้นะครับ นุ่นก็สิไปขี่ม้านะครับผมได้คิวเรียนขี่ม้าแล้วนะครับ หลังจากที่ทำงาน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 อย่างเดียวนะครับ แล้ววันนี้ก็เลย เป็นวันหยุดนะครับ ขอหยุดวันอาทิตย์ แล้วก็จะหยุดวันจันทร์นะครับ ตอนนี้ก็จะหยุดทุกวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ แต่ก่อนจะไปขี่ม้านะครับ เดี๋ยวขอนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถอยหลังแป๊บ แวะ Starbucks แป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> อันแวะซื้อ Starbucks จากข้าวก่อนนะครับผม ปกติก็ไม่กินกาแฟหรอกนะครับ แต่ว่าก็จะไปซื้ออันนี้น้ำขับรถไปด้วยนะครับ จะไปซื้อน้ำสตรอเบอรี่ refresher นะครับ หรือว่าเบิ่งก่อนว่าสิกินอีหยังนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่า Starbucks ที่อเมริกานะครับ ต้นกำเนิดที่นี่นะครับ จะราคาเท่าไหร่นะครับ ไปลุ้นว่านั่นสิสั่งสั่งสั่งแล้วสิได้กินบ่สิบอกน้ำเขารู้เรื่องบ่นะครับ เดี๋ยวเรากำลังไปนะครับ กี้อ่านมาคร่าวๆนะครับ Starbucks นะครับ เกิดนะครับ เกิดขึ้นเมื่อปีคริสตศักราชนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับผมที่เมืองซีแอตเทิลสันว่ารัฐวอชิงตันนะครับพูนอยู่ทางเหนือพุ่นนะครับ อยู่ทางอันเหนือแคลิฟอร์เนียขึ้นไปพุ่นละคนละคนละฟากโลกกับอยู่ฟลอริดาเลยนะฮะเกิดสาขาแรกที่โน่นว่าสันว่าสัญลักษณ์ประจำของ Starbucks สัญลักษณ์ของ Starbucks ก็จะเป็นนะครับนางเงือกสองหางนะครับ จากนิยายปรัมปราวสันว่า เดี๋ยวตอนนี้กำลังขับรถไปที่ฟาร์ม แต่ว่าสิขอแวะ Starbucks ก่อนนะครับ บ้านที่พักอยู่กับ Starbucks ห่างกันประมาณ ห้า นาที โอ้ Genesis ตัวใหม่ เขาเห็นงามๆรถ Genesis กันเลยตอนนี้นะครับ Genesis ก็จะเป็นแบรนด์ของ Hyundai นะครับ เป็นรุ่นพี่ของ Hyundai ก็จะเหมือนกับ Lexus ที่เป็นรุ่นพี่ของ Toyota อย่างเงี้ยครับ สวยๆ ตัวใหม่ออกมาค่ะงามนะครับ เป็น Luxury Brand นะครับ ที่แยกตัวออกมาจาก Hyundai นะครับ เดี๋ยวมือหลังมือหลังมาบอกเรื่องรถยนต์ดีกว่านะครับ รถยนต์ที่อเมริกาว่าที่นี่เขาใช้รถอะไรกันนะครับ ราคาต่างจากไทยไหมนะครับ มีรุ่นไหนบ้างที่ใช้เหมือนไทย เพราะว่าจากนู้นก็นนก็เคยเป็นเซลล์ของโตโยต้านะครับ เป็นเซลล์เก่านะครับ โอ้ยสิว่าเซลล์เก่ากัน เคยทำอาชีพนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายมาก่อนนะครับผม ก็จะชอบเรื่องรถเป็นพิเศษนะครับเอาเบิ่งรถก่อน ก็จะชอบเรื่องรถเป็นพิเศษนะครับนนท์ก็อยากจะทำ อยากจะให้ดูว่าที่อเมริกานะครับ เขามีรถรุ่นใดแน่นะครับ ราคาเปรียบเทียบกับไทยเป็นยังไงนะครับผม เอออันนี้ก็น่าสนนะครับ รีวิวฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยว่าสิรีวิวรถจากของเนี่ยก็หันได้เฮ็ดจักเทื่อนะครับเฮ็ดแต่งานนะครับผมทำแต่งานหาแต่เงินนะครับ ไม่รู้จะหาไปทำไมนักหนานะครับ เงิน <laughs> ตื่นเช้าขึ้นมาก็หาแต่เงินนะครับ จากมันยังมีแต่เงิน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 ชีวิตคนเรานะครับ เกิดขึ้นมาตื่นขึ้นมาก็รีบไปหาเงินนะครับ ให้ตอนนี้ก็มีแต่เงินนำทางนะครับ ชีวิตมนุษย์เรา ก็บ่ว่าแต่เขาเราจะคล้องก็อยากได้เงินด้วยกันนะครับ อยากจะก็อยากจะได้อะไรก็ว่าอะไรวัตถุนิยมก็ยังอยากมีอยู่ แต่บางทีมันก็เกินไปเนาะบางทีแบบชีวิตบ่มีหยังเกิดมาคิดแต่เรื่องเงินนะครับก็บ่ไหวนะครับชีวิต แต่ตอนนี้กำลังติดไฟแดงอยู่นะครับผม เอากล้องเป็นสั้นๆได้เพราะว่าขับรถอยู่นะครับ เดี๋ยววันหลังหา topic หลายๆอย่างมาเล่าดีกว่าเนาะว่าอยู่นี่มันเป็นจั่งใดแน่หยังซี้ครับ นี่รุ่นหนึ่งที่ขายดีเห็นมาบุนะ Toyota Camry ที่นี่นะครับ ขายดีมากนะครับ บ้านเฮาเป็นแทบจะเป็น Luxury Car นะครับ และ Camry นะครับ แต่ที่นี่ก็คือเหมือนขับ Vios เอาบอลเหรียญซื้อนะครับ ที่นี่ก็เหมือนกับรถทั่วไปนะครับ แต่บ้านเฮาพูดได้นะครับ Camry โอ้ย ต้องเป็นระดับเจ้าของแล้วนะฮะ <laughs> ระดับผู้บริหารนะครับ ระดับเจ้าของกิจการนะครับ แต่อยู่นี่ Camry ก็ผู้ใดก็ซื้อได้นะครับ เดี๋ยววันหลังหาเรื่องรถมาเล่าดีกว่า เพราะก็อยากอยากพูดเรื่องรถเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามักมักเรื่องยานยนต์เรื่องหยังอยู่นี่นะครับ มันโอ้มันหลากหลายกว่าบ้านเฮาครับ แบรนด์แบรนด์รถยนต์อยู่เนี่ยหลายคักนะครับ มีเยอะแล้วเขาเปิดกว้างนะครับ เขาจะไม่ยึดติดว่า เขาจะไม่ยึดติดแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเยอะมากนะครับ เกียร์ฮุนไดอย่างเงี้ยขายดีมากที่อเมริกานะครับ แต่บ้านเราก็ยังติดอยู่ว่าเกียร์ฮุนไดยังเป็นแบบ อีก step หนึ่งลดลงมาจาก Toyota Honda อะไรเงี้ย แต่อยู่เนี่ย เกียกับ Hyundai อู้ขายดีคักนะครับ รถเกาหลีนะครับเฮ็ดดีครับ แทบสิแบบเทียบเท่ากับแบรนด์ญี่ปุ่นแล้วนะครับตอน เอาละใกล้ถึง Starbucks แล้วนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งว่านนสิกินอีหยังสิสั่งอีหยังแล้ว Starbucks นะครับที่นี่ราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะมาคำนวณเป็นเงินไทยให้ดูนะครับกสิซ้ำๆบ้านเฮาล่ะ เพราะว่าตีเป็นเงินไทยแล้วกะแก้วละร้อยกว่าบาทสองร้อยสามร้อยบ่เกินเนี่ยครับ เดี๋ยวจะถึง Starbucks แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ drive thru นะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้กินไหม เพราะว่าสิเว้ากับเขารู้เรื่องบ่นะครับ มาอยู่อเมริกากับวันว่าในภาษาอังกฤษครับวันนั้นนะครับ ก็ก็สามารถสื่อสารได้นะครับ สื่อสารได้ ในระดับทั่วไปนะครับเว้ารู้เรื่องแน่บ่รู้เรื่องแน่ก็ค่อยๆเรียนค่อยศึกษาไปนะครับผม นี่ตอนนี้เข้าคิวแล้วนะครับว่าสิกลับหน้ากล้องกลับบ่เป็นนี่ตอนนี้เราเข้าคิวแล้วนะครับ มีอยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าคัน เดี๋ยวมาดูว่าจะกินอะไรนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ มันมีคลิปหนึ่งที่ที่นนท์เข้าไปดูก็โอ้โหตกใจเหมือนกันนะครับ คลิปที่คลิปพิเศษนะครับ อี พี พิเศษที่เล่าว่าตายแล้วฟื้นนะครับ อี พี นั้นไม่แน่ใจที่ อี พี เท่าไหร่ แล้วก็มียอดวิวที่ค่อนข้างเยอะก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาดูนะครับ หวังว่ามันมันจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจอีกหนึ่ง inspiration กับใครหลายๆคนนะครับ หรือว่ามันจะได้ประโยชน์บ้างไม่ได้ประโยชน์บ้างก็ก็เราก็เลือกเอาแต่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์แล้วกันที่ฟังไปนะครับ ก็ตื่นเต้นเลยนะครับ วันนั้นพี่สาวบอกว่าเฮ้ยคลิปนี้มีคนดูเป็นพันเนาะแต่คนติดตามมีอยู่แปดสิบคนนะครับ แต่ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ให้ให้ก่อนอื่นเลยเนี่ยที่ทำก็อย่างที่บอกไปให้ให้คนที่บ้านได้ดูนะครับ ให้อีพ่ออีแม่นะครับ ให้แม่ใหญ่ให้ย่าให้สุคนนะครับหมู่หมู่เฮาพี่เฮาลูกหลานนะครับญาติโกโหติกาได้เห็นว่าชีวิตเราเรายังมี อ่า ชีวิตอยู่ที่นี่นะครับ ยังสุขภาพแข็งแรงอยู่นะครับ ยังปลอดภัยจากโควิดอยู่อะไรเงี้ยครับ <laughs> อันนี้เว้าเลยนะครับ ยังสุขภาพแข็งแรงอยู่จั่งซี้ครับ ให้เพิ่นได้เห็นความเป็นไป เพราะว่าเราก็บ่ได้โทรหาเพิ่นซุมื้อจั่งซี้ครับ เพิ่นเห็นแล้วเพิ่น เพิ่นก็พอได้ พอได้ยิ้มนำ พอได้เห็นหลานเจ้าของ พอได้เบิ่งลูกเจ้าของจั่งซี้ครับ ก็เริ่มต้นจากจั่งซั้นเอา ถ้า แต่ถ้าสำหรับคนอื่นนะครับ บุคคลทั่วทั่วไปนะครับผม ถ้า ถ้าเบิ่งแล้วอะมีความสุขมีหยังจั่งซี้ครับ เบิ่ง เบิ่งลูกเบิ่งหลาน เบิ่งหมู่เบิ่งเพื่อนไปจั่งซี้ก็ ก็ติดตามกันไปเรื่อยเรื่อยนะครับ นะฮะ โอเค ใกล้จะถึงคิวแล้ว ตื่นเต้นนิดนึงนะครับ เดี๋ยววันหลังใครอยากให้พูดเรื่องอะไรบ้างนะครับ ลองบอกนนท์มาหน่อยว่าอยากให้นนท์เว้าเรื่องอิหยัง การใช้ชีวิตอยู่นี่เป็นจั่งใดบ่ อิหยังจั่งซี้ คนไทยอยู่นี่คือคนไทยบ้านเราบ่จั่งซี้ <laughs> มันก็จะมีความแปลกๆแหน่น้อยหนึ่งนะ คนที่มาอยู่อเมริกากับคนที่อยู่ประเทศไทยกับคนไทยอยู่ประเทศไทยก็สิมีความ ก็จะมีแนวความคิดนิดนึง จะต่างกันนิดนึงนะครับ หรือบางทีก็มากเลยนะ โห มีหลาย topic อยากจะทำเยอะมากนะครับ ชีวิตนี้อยากจะทำหลายๆอย่างมาก แต่มีแค่สองมือ มี มีสองมือ มีหนึ่งสมองเนี่ยฮะ อยากเฮ็ดหลายๆอย่างพร้อมกันมันก็เฮ็ดบ่ได้นะครับ ส่วนใหญ่ชีวิตก็จะอยู่แต่ทำงาน งาน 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 แล้วก็เงิน เงิน <laughs> จักสิเฮ็ดหยังกะด้อกะเดี้ยนะครับ เฮ็ดงานหาเงินนี่ก็ได้ จักสิหาไปเท่าใด หาไปเท่าใดก็บ่พอนะครับ ผู้มีแสนหนึ่งก็อยากได้เป็นล้านหนึ่ง ผู้มีล้านหนึ่งก็อยากได้เป็นสิบล้าน ผู้มีสิบล้านก็อยากได้เป็นร้อยล้าน ผู้มีร้อยล้านก็อยากได้เป็นพันล้าน สรุปตายจ้อย บ่ได้ใช้จ้อยนะครับ คาแต่หานะครับ <laughs> หาไปใช้ไปนะครับ ติดหนี้ก็ใช้ไปนะครับ ก็บ่เป็นหยังก็ค่อยๆใช้ แล้วนนท์ก็มีหนี้คือกัน ผู้ใดก็มีหนี้หมดล่ะครับ ใกล้ถึงแล้ว โอ้ จะกินอะไรดีเนาะบัดทีนี้นะ
Good morning. Welcome to Starbucks.
Hello.
Can I get you anything to eat today?
Good morning. Um, can I have uh one venti pink drink, please?
A pink drink? Anything else?
Yes, and uh, double smoke bacon cheddar. One.
We do not have any double smoked bacon. I apologize. We do have our bacon gouda, sausage, egg, sausage, uh, egg and cheese, and our roast ham and Swiss.
Mm, can I have a bacon Gouda, right?
Yep.
Okay, one please.
Sounds good. Will that be everything?
All right, thank you. Uh, that's it.
All right, I'll see you at the window.
Okay.
โอ้ย แนวอยากเขากับบ่มีนะครับ แนวที่เราจะกินไม่มีนะครับ กินเอียงแนวอ่านอ่านชื่อกับบ่ออกนะครับ คราวนี้จะสั่งสั่ง Starbucks ก็จะมียากนิดนึงนะครับ เขาจะไม่ค่อยพูดเอ่อ small medium large อะไรเงี้ยเขาก็จะพูดเป็นเอียงนะ tall grande venti นะครับ ก็จะเป็นเล็กกลางใหญ่อย่างเงี้ยครับไซส์ของ ของไอเครื่องดื่มนะครับ tall grande venti นะครับ small medium large นะครับ เมื่อกี้ก็สั่ง venti pink drink นะครับ คือนมเย็นนะครับ แต่ว่ามันก็เขาใส่สตรอเบอรี่นำเป็นนมเย็นนะครับ นมเย็นสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็เมื่อกี้สิกิน double bacon มันเป็นโตขายดีของเขากะหมดนะครับ หมดแล้วนะครับก็เลยกินอหย่างบุเบคอน Gouda cheese อะไรที่อย่างหนึ่งอะอ่านชื่อกับบ่ถืกนะครับ สั่งกับบ่ถืกแต่ก็ได้กินเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจ่ายบิลเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าทั้งหมดเมื่อกี้นะครับ กี่บาทนะครับ กี่ดอลลาร์ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อที่การเรียนขี่ม้านะครับ Hello,
Good morning.
good morning, sir.
Nine ninety-one.
Oh.
How you doing this morning? Good?
Thank you. All right.
Bacon Gouda sandwich.
Yes, sir. Bacon Gouda sandwich
And the pink.
and pink drink. Thank you so much.
Yes, sir. You want a straw?
It's okay. I'm okay. Thank you. Have a good day.
You too.
ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวจอดแป๊บหนึ่งนะครับ จอดเบิ่งโอ้ เขาบ่ได้เอาบิลให้นะครับ เมื่อกี้ทั้งหมดนะครับ เก้าเหรียญเก้าสิบเอ็ดเซนต์นะครับ นี่นะครับ Pink Drink นะครับ แก้วใหญ่นะครับ แล้วก็มี เห็นบ่ เห็นไหม โอ้ กล้องก็เลย มันไม่โฟกัสอ่ะ อ่า เห็นแล้วนี่นะครับ ซัมนี่นะครับ ที่ซื้อวันนี้ทั้งหมดนะครับ สองอย่างนะครับ เก้าเหรียญเก้าสิบเอ็ดเซนต์นะครับ ก็ตกประมาณ สามร้อย บาทนะครับ มันก็เลยบ่ให้บิลก็เลยบ่รู้ว่าอันใดจักบาท อันนี้ก็ประมาณ น่าจะหกเหรียญนะครับ ร้อยแปดสิบ อันนี้ก็น่าจะน่าประมาณสี่เหรียญ อืม สามเหรียญกว่า อันนี้หกเหรียญ นมเย็นนะครับ นมเย็นสตรอเบอรี่นะครับ โอเคนะครับผม สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนเหมือนเดิมนะครับ สำหรับการติดตามนะครับผม พูดเลอะเทอะไปบ้างอะไรก็ ช่างมันเถอะครับ อันไหนที่เป็นประโยชน์ก็รับเอา อันไหนที่เป็นประโยชน์ก็ ก็ดูเป็นความบันเทิงไปนะครับผม สำหรับ อี พี นี้นนท์ก็ ขอนะครับ ลาไปแล้วนะครับผม สำหรับกับ Starbucks Drive to Starbucks ที่อเมริกานะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการติดตามติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ จะพยายามหาสิ่งดีๆมาให้ทุกคนได้ดูเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ